นะสวัสดีรอบครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เหมือนแกล้งกันเลยครับ ตกเย็นฝนตก ดูนะครับโน่นน้ำมืดมาเลยครับ นั่งรอลูกค้า ฝนตกเฉย โอ้ย ตายตาย ต้มน้ำซุปไว้เนี่ย ฝนตกเฉยเนี่ย มันแกล้งกันเลยครับ มามืดนู้นเลยครับ ตะวันจะตกดิน เมฆดำมาเลยครับ อืม เมื่อวานก็ท่วมทิ้งอะวันนี้จะขายของจะได้สักหน่อย ฝนตกเฉย โอ้ย แย่แย่แย่ ค้าขายแย่หมดเลยครับ ถ้าตกวันนี้แย่แน่ๆ เห็นแดดดีๆนี่ก็จะไม่ตก ตกมาเฉย หยุดเถอะ ขอขายของหน่อย ต้มน้ำซุปไป หยุดให้แดดออกหน่อย ขอขายของห้าหกชุดก็พอละ ไม่ต้องตกแล้วนะครับหยุดก็หยุดไปเลย
สงสัยมันมาน้อยมั้งเนาะวันเนี้ย ปอกแปะน้อยอะ
ดีนะน้อย ขอขายของหน่อยเถอะ โอ้โห ร้านก็ไม่ได้ขาย นี่ถ้าได้สี่ห้าชุดก็โอเคแล้ว ไม่เอามาก อัปเดตล่าสุด เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคน ดูแล้วกันนะฮะ เหมือนแกล้งเลย ตกเย็น ฝนตก โอ้ย ตอนนี้หยุดแล้ว ดินเดินก็ยัง ไม่แห้งเลย ตกซ้ำอีกแล้ว ค้าขายแย่ ตายแน่ๆ ค้าขายหน้าฝนต้องทำใจให้ฮะ นั่นมามืดตึ๊บ ปอแปะปอแปะอยู่หายสนิทไปเลย นะฮะ ฝนเอาฝนมันแกล้งกันเลย ได้เวลาก็ตก นี่นะครับ อัปเดตให้ FC ดู เหมือนแกล้งนะครับฝนหน้านี้ จะขายของ รอลูกค้าโทรศัพท์มา โอเคนะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมนะครับ พรชัยหมูกระทะนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย